พระพุทธชินราชรุ่น 666 ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ สวัสดีครับ พบกับรายการกิจขยี้ข่าวครับกับผมนะครับกิจพลเดชวิสัย เข้ามาในช่องกริชโพสต์ชาแนลแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็ต้องคุยกันเรื่องคุณสนธิลิ้มทองกุลอีกแล้วล่ะเพราะว่าตราบใดที่คุณสนธิยังไม่จบนะครับ ผมก็ยังไม่จบเช่นกัน คุณสนธิประกาศว่าถ้าพรรคก้าวไกลได้เป็นรัฐบาลจะลงถนนครับ จะลงถนน จะลงไปทำไมครับฮะผมก็ไม่เข้าใจครับ ในเมื่อระบอบประชาธิปไตยมันเป็นอย่างนี้ คนเขาเลือกให้พรรคก้าวไกลเป็นพรรคอันดับหนึ่งพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคอันดับสองและพรรคที่คุณสนธิเชียร์มันได้อันดับไหนก็ไม่รู้แกเชียร์พรรคไหน แล้วเมื่อแพ้ก็ต้องแพ้สิครับแก่จะแย่อยู่แล้วนะคืออายุปูนนี้กันแล้วนะครับ พวกเรานะก็ควรที่จะปล่อยวางควรจะมีมุทิตาจิต ผมก็ไม่รู้คนพิธาไปทำอะไรกับคุณสนธิครับ เคยไปด่าพ่อร่อแม่คุณสนธิหรือยังไง หรือไปเคยไปโกงชาติโกงแผ่นดินหรือยังไง ก็ไม่เข้าใจทำไมคุณสนธิจึงมีความคิดอย่างนี้นะครับ ผมว่าคุณสนธิลิ้มทองกุลนี้ต้องทำตัวให้เป็นผู้ใหญ่มากกว่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้เด็กๆฟังแล้วกัน ว่าสนธินั้นคือใครเพราะเด็กๆคงจะไม่รู้จักหรอกนะครับ โดยเฉพาะกลุ่ม3นิ้ว ซึ่งก็เป็นนักต่อสู้เป็นนักเดินขบวนเป็นนักลงถนนเหมือนกันมารู้จักก่อนคุณสนธิเขาเป็นแกนนำครับพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยครับ ชื่อมันเพื่อประชาธิปไตยตรงไหนก็ไม่เข้าใจนะครับ ในปี 2548 นะครับถึง 2552 ครับ จุดประสงค์ไม่มีอะไรนะครับขับไล่ดร.ทักษิณชินวัตรอย่างเดียวจุดประสงค์แรกอย่างเดียวจุดประสงค์สองก็คือเชียร์คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะให้เป็นนายกรัฐมนตรีครับทั้งที่พรรคประชาธิปัตย์ก็แพ้ไม่รู้จะแพ้ยังไงก็แล้วก็ตามนะครับ ก็ยังจะเชียร์คุณอภิสิทธิ์เป็นนายกอีกนี่คือจุดมุ่งหมายของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยแล้วมันประชาธิปไตยตรงไหนเพราะมีเกิดการรัฐประหารเกิดขึ้นนะครับนำโดยพลเอกสนธิบุญยรัตกลินหลังจากนั้นก็สมประสงค์นะครับพันธมิตรสมประสงค์มีการรัฐประหารก็จบไปก็ถอยทัพแต่พอมีการเลือกตั้งขึ้นมาใหม่ พรรคพลังประชาชนก็ชนะอีกครับ <laughs> ชนะอีก แล้วก็จะเป็นการรวมตัวกันอีก นะมีคุณสมัครสุนทรเวชเป็นนายกรัฐมนตรีมีคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ เป็นนายกรัฐมนตรีก็มาเดินขบวนให้ลาออก มีการปิดล้อมท่าอากาศยานนานาชาติหลายแห่ง เที่ยวบินทุกแห่งหยุดทำการ คุณเกษมนะครับพัฒรัตนมาลานะครับเป็นนักเศรษฐศาสตร์คาดการว่าประเทศไทยสูญเสียเงินกว่า 4,200 ล้านดอลลาร์สหรัฐจากการปิดสนามบินครั้งนี้ แล้วก็ส่งผลกระทบต่อความน่าเชื่อถือต่อเศรษฐกิจของไทยอย่างมหาศาลพรรคพวกผมนะครับที่ไปทำงานเมืองนอก ไปกู้หนี้ยืมสินมานะครับเพื่อไปทำงานแถวอาหรับแถวซาอุดีอาระเบีย แถวนู่นแถวนี้ กู้หนี้ยืมสินมาแล้วก็ได้บินไป โดยช่วงทำงานสักปีสองปีก็คิดถึงบ้านก็กลับมาบ้านก็เตรียมจะบินไปอีกก็เจอแม่งปิดสนามบินไง ปิดสนามบินเพื่อนกูก็ไปไม่ได้ไง กูไปไม่ได้เขาก็ไม่สนใจหรอกครับไอ้บริษัท ที่แถวนั้นนะครับมึงไม่มามึงก็ผิดสัญญามึงก็ไม่ต้องมาอีกแล้วเงินยังใช้หนี้ไม่หมดเลย นี่ครับเกิดจากการปิดสนามบินของ สนธิลิ้มทองกุล นะ แล้วเมื่อมีการยุบพรรคพลังประชาชนแล้วก็พรรคร่วมอีก พันธมิตรก็ยุติบทบาทอีก นะ พันธมิตรมีใครบ้างล่ะ มีสนธิลิ้มทองกุลเป็นกองนำแกนนำ มีพลตรีสิบจำลองศรีเมือง มีสมศักดิ์โกไสยสุด มีผู้ช่วยศาสตราจารย์สมเกียรติคงไพบูลย์ มีนายพิภพธงชัย นะครับพวกเราจำไว้ด้วยนะครับกลุ่มคนกลุ่มนี้ครับที่เป็นแกนนำพันธมิตร ที่ทำให้เกิดการรัฐประหารเกิดขึ้น แล้วก็มีแกนนำชุดที่สองก็ครับก็คือนายสาวิตแก้วหวานนายสิริชัยไม้งาม นายสำราญรอดเพชรนางมารีรัตน์แก้วกา นายสรัญยูวงศ์กระจ่าง ศาสตราจารย์ดร.ภูวดลทรงประเสริฐรองศาสตราจารย์ดร.สุวินัย กรนวลัย นะครับแล้วก็มีเพิ่มเติมอีกก็มีนายประพันธ์ภูลมีแล้วก็นายปานเทพพัวพงษ์พันธ์ซึ่งกำลังมีปัญหาอยู่กับคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นะครับ ผู้ประสานงานทั้งหมดก็คือนายสุริยะใสกตกศิลาครับ กลุ่มคนที่เกี่ยวข้องกับพันธมิตรนะครับจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ช่อง YouTube กริชโพสต์ชาแนลของผม กลุ่มเครือข่ายแพทย์เภสัชกรพยาบาลและอาจารย์มหาวิทยาลัย43องค์กร11มหาวิทยาลัยครับ ที่ล่าชื่อ92คนปลุกกระแสต้านทักษิณประท้วงขับไล่ทักษิณนะครับ นะ มีใครครับ มีสหภาพท่าเรือสหภาพการบินไทยสหภาพไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยสหภาพประปาและสหภาพขสมก นัดหยุดด่านเพื่อกดดันทักษิณ นะขอให้พวกนี้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับกลุ่มคนพวกนี้ ขอให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปที่ผมกล่าวนามทั้งหมดนี้ นะ การปิดสนามบินที่ภูเก็ตสงขลากระบี่ หาดใหญ่ งดเที่ยวบิน ก็มีนิสิตนักศึกษาจากสถาบันการศึกษาต่างๆร่วมกว่า80สถาบันนะครับที่ไปร่วมกับพันธมิตร นะ สภาทนายความครับได้ออกมาแถลงการ สภาทนายความเรื่องอำนาจพนักงานสอบสวนที่ขัดรัฐธรรมนูญและขัดต่อกติการะหว่างประเทศด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิการเมืองจากการที่พนักงานสอบสวนได้ยื่นคำร้องต่อศาลชั้นต้นในคดีกล่าวหาแกนนำพันธมิตรเพื่อประชาธิปไตยเป็นกบฏและข้อหาอื่นสภาทนายความเข้าข้างพันธมิตรครับ อ้าว ในยุคนั้นนะ ยุคนี้ไม่รู้ ที่ผมจะพูดก็อยากจะพูดเพื่อจารึกในประวัติศาสตร์ชาติไทย ก็คนกลุ่มพวกนี้แหละครับที่ผมเอ่ยนามมาทั้งหมดเนี่ยคงจะมาลงถนนกับคุณสนธิลิ้มทองกุลนะครับก็คงจะต้องไป หิ้วปีกพลตรีจำลองศรีเมืองนะครับเพราะท่านอายุมากแล้วแต่ตอนนี้ท่านก็ปฏิบัติธรรมอยู่ที่ ไม่รู้ที่ไหนนะครับไม่รู้สันติอโศกหรือปฐมอโศกหรือที่ไหนก็ไม่รู้ครับท่านก็ละลดเลิกท่านก็ทำ ก็ปฏิบัติธรรมนะครับ ท่านก็คงไม่ได้ คงจะไม่มายุ่งแล้วมั้ง นะ เอา มาฟัง โคตรใหญ่เลยสนธิ ใหญ่มาก
ในวังนี่มีเยอะ
เดี๋ยวมาพูดถึงในวังด้วยนะ
โทรมา
มึง
คือพลเอกสุรยุทธ์โทรมา
สุริยุทธ์
พลเอกสนธิให้คนใกล้ชิดโทรมาในวังนี่มีเยอะเส้นสายในวังทุกคนสนิทหมด แม่งสนิทกันชิบหายเลยผมนี่ถึงเลยนะบอกให้คุณไม่ต้องพูดถึงไม่ถึงคุณมีอะไรคุณพูดมาใช่ไหมรับรองถึงหูประกันผมไม่สนใจหรอกนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เลยเริ่มมาหนุนหลังกระบวนการเรา หนุนหลังมาตลอดหนุนหลังมา เอาเป็นว่าเป็นครั้งแรกที่เราสามารถที่จะรวมคือ
นะ
ถ้าเป็นไพ่ดัมมี่ทุกอย่าง
ใหญ่ชิบหายเลยโคตรใหญ่เลย ใหญ่มากๆนะสนธิลิ้มทองกุลใหญ่มาก
คุณพิธาลิ้ม
อาญามีคำสั่งให้รับ
เดี๋ยวผมจะให้ฟังอีกคลิปหนึ่ง
ค่ะเนื่องจาก
หายไปไหนวะ หายไปไหนคลิปนี้สำคัญ สำคัญมากๆ อ่ะไม่ต้องไปดูหรอกเปิดยากเหลือเกิน เป็นคลิปที่เกิดความเสียหาย กับประเทศชาติอย่างใหญ่หลวง นะครับหลังจากที่ พันธมิตรบุก สำนักนายกรัฐมนตรี นะไปหาฟังดูได้ หรือแม่งเข้าของกระจัดกระจายในห้องสำนักงานทั้งสำนักนายกรัฐมนตรีเลย แม่งเข้าไปรื้อทุกห้อง กล่องเครื่องราชมันก็เอาเครื่องราชเข้าไปเหลือไว้แต่กล่องมันทำลายข้าวของเอกสารต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับนี่เป็นผลงานของพันธมิตรเป็นผลงานของสนธิลิ้มทองกุลครับ นะ แล้วคุณจะมาลงถนนเหรอมาลงถนนคือชีวิตคนเรานะครับคนที่ทำความผิดนะ มันก็คงควรจะสำนึกบาปนะประเทศชาติชิบหายวายป่วงเพราะอะไรครับผมถามหน่อยขับไล่คุณทักษิณไปแล้วประเทศไทยเจริญขึ้นไหมวะ ขับไล่คุณยิ่งลักษณ์ไปแล้วประเทศไทยเจริญขึ้นไหมวะ มีคุณ ประยุทธ์ ตามที่พวกมึงชอบประเทศไทยเจริญขึ้นไหมวะ ตอนนี้จะมีคุณพิธา ซึ่งเข้ามาจากระบอบประชาธิปไตยแล้วพวกมึงจะมาลงถนน มึงก็จะมาพูดนู่นพูดนี่แต่ละตัวตัวดีทั้งนั้นหมอพรทิพย์เป็นยังไงสวสมชายเป็นยังไงสวกิติศักดิ์เป็นยังไง แล้วมีใครอีกวะสว ชื่ออะไรวะที่จะตั้งรัฐบาลแห่งชาติมึงทำไมไม่ไปบอกตอนพลเอกประยุทธ์ทำการรัฐประหารเนี่ยมึงไม่ตั้งรัฐบาลแห่งชาติตอนนั้นล่ะ ตอนนั้นสมควรตั้งที่สุดเลย เอาจริงๆ พอรัฐประหารเสร็จปุ๊บก็เอามาสิ เฮ้ยคุณหญิงสุดารัตน์มาช่วยผมหน่อย คุณเก่งนี่เฮ้ย อภิสิทธิ์มาช่วยผมหน่อยสิคุณเก่งด้านนี้เฮ้ยคุณชวนมาเป็นประธานสนชให้ผมหน่อยสิ เฮ้ยชัชชาติมึงเก่งนี่หว่าคมนาคมมึงมาช่วยกูหน่อย เอาแม่งทุกพรรคการเมืองเลยมาเป็นรัฐบาลแห่งชาติเว้ยมันมึงพูด ช้าไป9 ปี ตอนนั้นผมยังบอก พี่ที่เป็นนายพลนะผมบอกว่าท่านครับผมอยากจะไปคุยกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับผมอยากจะตั้งรัฐบาลแห่งชาติ แล้วก็ทำอะไรก็ทำได้ง่ายเลยครับเรามีม.44 เราจะยุบอบจ.ก็ยุบได้เลยทันทีไม่มีใครกล้าหือหรอก เราจะยึดทรัพย์แม่งทุกตัวเลย ยึดทรัพย์เลยพวกหัวหน้าราชการทั้งหลายผู้ว่าทุกคนเนี่ย ไม่ต้องยึดทรัพย์หรอกมาดูดิผู้ว่ามีเงินเท่าไหร่ เช็คดูมี80 ล้านอ่ะมาบอกมาดิ80 ล้านมาจากไหน ก็มีจากมรดกรุ่นมีได้แค่60 ล้านอ่ะ20 ล้านไม่มีกูยึดเข้าคลัง ยึดแม่งหมดเลยแค่นี้แล้วก็ไม่ต้องให้มันติดคุกหรอก เรามีม.44 ไง นี่อะไรก็ไม่รู้เอานายพลมาเป็นรัฐมนตรี นายพลท่านก็เก่งในเรื่องของท่านเก่งทหาร ท่านจะไปทัน ปลัดกระทรวงเหรอ อะ จะไปทันปลัดกระทรวงเหรอ ไม่มีทันหรอก กว่าจะทันก็โดนปลัดกระทรวงหลอกไปไม่รู้ กี่โครงการแล้ว นะ นั่นแหละครับ ตอนนี้ก็ จะมาลงถนน โอ้ยมันจะมีคนสักกี่คนวะผมว่าพวกนี้ก็คงไม่อยู่แล้วไม่เห็นมีบทบาทเลยนะเอาอีกทีแล้วกันนะ เอาอีกทีกลัวจำไม่ได้สนธิลิ้มทองกุลสมศักดิ์โกไสยสุข ผู้ช่วยศาสตราจารย์สมเกียรติพงษ์ไพบูลย์พลตรีจำเริญศรีเมืองพิภพธงชัย สาวิตแก้วหวานสิริชัยไม้งามสำราญรอดเพชรมาริรัตน์แก้วกาสรัญยูวงกระจาง ศาสตราจารย์ดรภูวดลทรงประเสริฐรองศาสตราจารย์ดรสุวินัย พรนวรายนะครับนายประพันธ์คูณมีนายปานเทพพัวพงพันธ์แล้วก็นายสุริยะสายกตักศิลาเอาอีกที นะเอาให้ชัดๆเลย พนักงานเดินรถการรถไฟแห่งประเทศไทย สหภาพท่าเรือสหภาพการบินไทยสหภาพไฟฟ้าผลิตแห่งประเทศไทยสหภาพประปาและสหภาพขสมกนะที่นัดหยุดงาน นะ แล้วก็มีสภาทนายความนะ ในปี 2551 นะชุดนั้นไม่รู้ใครไปเช็คเอาดูใครเป็นประธานสภาทนายความ มาบอกว่า จะไปดำเนินคดีกับไอ้พวกนี้ในข้อหากบฏไม่ได้ นะแล้วก็มีสถาบันการศึกษา 80 สถาบันนะนิสิตนักศึกษามหาวิทยาลัยบ้าง ในช่วงนั้นนะ ก็ไปทบทวนกันดูว่าอะไรจะขึ้นหรือ พวกคุณจะมาร่วมลงถนนกับสนธิลิ้มทองกุลในครั้งนี้ก็ได้ ข้อหาก็คือ ไอ้พิธาเนี่ยนะแม่งพูดจาไพเราะพอพิงเกินไป ไอ้พิธานี่แม่งฉลาดเกินไป ไอ้พิธานี่แม่งมีชาติตระกูลดีไปเรียนเมืองนอก ไอ้พิธานี่ มันมีคนยอมรับนับถือมัน นะข้อหาที่ผิด ที่พิธาผิด นะ เอาละผมก็จะคุยเรื่องสนธิลิ้มทองกุลไปก็ขอโทษแฟนคลับนะขอโทษพันธมิตร ประชาธิปไตยนะ ว่าที่ไปโจมตี เขาเรียกอะไรเบอร์หนึ่งขององค์กรคุณคนที่คุณนับหน้าถือตาคุณที่คุณศรัทธาคนที่พวกคุณยกย่อง เหมือนกับพระเจ้าองค์ที่สองในชีวิตคุณก็ต้องขอโทษขออภัยเป็นอย่างสูงด้วยนะครับแต่สำหรับผมไม่ใช่ครับสำหรับผมเป็นสื่ออาวุโสคือสื่อที่อายุมาก แล้วก็หลงหลงลืมลืม ลืมเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในอดีตว่าประเทศนั้นมันชิบหายวายป่วงเพราะการปิดสนามบิน ใครรับผิดชอบครับใครรับผิดชอบ นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ครับ ผมก็มีหน้าที่มาพูดจาปราศัย กับเพื่อนๆในรายการกิจ ขยี้ข่าวนะครับ ก็มาซื้อน้ำหอมผมหน่อยครับน้ำหอมผมขาย590 บาทครับค่าส่งฟรี เมื่อสักครู่นี้ไปส่งไปรษณีย์หมดแล้วนะครับมีกล้วยตาก3เจ้าน้ำหอม2เจ้ากระถาง1เจ้านะ เดี๋ยวต่อไปก็จะส่งพระ พุทธชินราชรุ่น666ปี ทวีโชคนะครับเดี๋ยวก็จะทยอยส่งไปตอนนี้เข้าพุทธามาพุทธาภิเษกเรียบร้อยแล้วครับใครที่สนใจพระบูชานะครับ 5.9 นิ้วก็10,000 กว่าบาท9นิ้วก็ 20,000 กว่าบาท12 นิ้วก็ 59,000 กว่าบาทติดต่อกับผมโดยตรงเลยทีเดียวครับเป็นรุ่นที่จ่าสิบเอกดร.ทวีบูรณเขตบรรจงสร้างซึ่งท่านเป็นศิลปาจารย์แห่งชาตินะครับอายุ91 ปี รับรองว่า พระบูชาพระพุทธชินราชที่มาจากโรงหล่อ สกุลจ่าทวี สกุลจ้างทาทวีสวยไม่มีที่ติ นะครับ สวยงามมากสวยกิ๊บเลย และราคา ขยับขึ้นขยับขึ้นขยับขึ้น ตลอดเวลา นะครับ inbox เข้ามาคุยกับผมครับใน Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัย หรือจะ add ไลน์มาคุยครับเดี๋ยว ID ไลน์จะขึ้น ID ไลน์นั่นก็คือเบอร์โทรศัพท์ของผม ถ้าจะสนับสนุนผมนะครับไปสู้คดีกับอัจฉริยะกับวัดศิลป์นะครับพรุ่งนี้จะเดินทางไปกรุงเทพ มะรืนจะไปศาลจังหวัดสมุทรปราการก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับเลขบัญชีจะขึ้นหลังจากผมพูดจบ นะครับวันนี้ขอบคุณครับที่ติดตามจนจบ ท่านที่มาดูใน Facebook แล้วก็ไปดูใน YouTube ด้วยนะครับก็จะดีมากๆเลยทีเดียวเข้าไปดูหน่อย ปุ๊บแล้วก็ออกมาก็ได้นะก็จะมีความสุขครับขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับด้านชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับด้าน